มองกล้องนะ พร้อมนะ อ่ะโตเกียวจ๋าพูดถึงวันนี้มาร่วมงานหน่อยอะโปรโมทร้าน
ค่ะลิ้นติดโปรก็เป็นครั้งแรกที่มาค่ะ งานก็มีตั้งแต่วันที่ 28 ถึง 3 เมษายนเลย ก็แวะมาหากันได้นะคะกับบูธโอลิฟโตเกียวเนยกรอบไหมคะเลยนะคะค่ะ
แนะนำว่ามีอะไรบ้าง
เอออ่ะมีอะไรบ้างแนะนำหน่อย
ค่ะขนมน้องก็มีรสเนยนม มีรสนูเทลล่าแล้วก็มีรสคิทแคทค่ะ มี3รสค่ะที่เอามาตอนนี้
ตอนนี้ธุรกิจเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ก็เรื่อยๆก็ดีค่ะ เพราะตอนนี้น้องก็เหมือนแบบรับออกบูธรับอีเวนต์อย่างนี้ทั่วไปค่ะตลาดนัดบนห้างอะไรได้หมดเลย
อืม
อันนี้จริงๆเรายังทำเองอยู่ไหมหรือว่ามีลูกทีมช่วยทำ
ก็มีลูกทีมช่วยทำแล้ว แต่ว่าสูตรก็ยังเป็นของเรา เราก็แบบไปช่วยตรงนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าพูดถึงสูตรความพิเศษของเราที่แตกต่างจากทั่วไป
แตกต่างจากทั่วไปคือแป้งของเราถ้าสมมุติว่าขนมโตเกียวเนี่ยจริงๆอ่ะมีมานานแล้วโตเกียวเนยกรอบอ่ะก็คือร้านทั่วไปอย่างเงี้ยถ้าเอามาเทียบกันก็คือแป้งจะไม่เหมือนกันเลยก็คือแบบแล้วก็ขนมของคือ
อืม
ถ้าสมมุติว่าเปิดฝาแล้วกินไม่หมดสามารถเข้าช่องฟรีซ2 นาทีออกมาก็จะกรอบเหมือนเด
จิริงเหรอ
มใช่
เออ แล้วคืนนี้ไงก็คือตอนนี้เน้นก็คือทำธุรกิจเหมือนเดิมไม่ได้จะไปเป็น host เวทีการประกวดไหนแล้วหรือยังไง
ต้องพักก่อน ต้องพักก่อนต้องพักก่อนค่ะ ก็คือเราก็ทำหน้าที่ของเราต่อไป แต่ว่าคือถ้ามีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันนั้นก็คือเหมือนเราได้รับโอกาสจากแม่น็อตแม่น็อตก็เหมือนแบบเห็นว่าโอลิฟทำได้โอลิฟก็เลยลอง
อืม
แต่ว่า พอมันมีอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องมาแบบปรับปรุงแก้ไขก็อนาคตก็อาจจะมีเวทีอื่นค่ะ
เอออันนี้ก็คือเราได้มีการเคลียร์กับแม่น็อตอะไรเรียบร้อยแล้ว
คุยกันตลอดเลยแม่น็อตก็แบบเอ้ยแม่ต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แม่น็อตก็บอกตลอดว่าแบบโอลิฟอาจจะแบบว่ายังไม่เคยชินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยให้มันแบบมีเหตุการณ์แบบนั้นออกไป
อืม
แต่ว่าอันไหนที่แบบมีคนว่าหรือแบบเตือนเราเราก็เอามาปรับปรุงแก้ไขทำตัวเองให้ดีขึ้นค่ะ
อืมเหมือนช่วงนั้นเราก็โดนหนักมากถึงขั้นแบบอัดคลิปร้องไห้เลยหนักเลย
ใช่ ใช่พี่คือแย่มากเพราะว่ากว่าจะคือแบบมันมีคอมเมนต์มาแบบเยอะมากแล้วโทรมาด้วย คือก่อนหน้านี้ไม่ใช่ว่าน้องไม่เคยโดนใช่ไหมแต่อันนี้คือแรงทาง
อืม
FC ทางของด้วยเขาก็แบบ
อืม
แรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือน
ตอนที่มีโทรมายังไงอะครับผม
โทรมาคือเหมือนแบบคือทำแบบนี้ได้ไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบก็ไล่เราไปตายซะอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ก็คือโทรมาด่า
แบบใช่ใช่โทรมาด่า
แต่พอเราอัดคลิปมาเสร็จปุ๊บหลายคนก็เลยมองว่าก่อนหน้านี้ที่เราไปคอมเมนต์ในผู้เข้าประกวดแล้วพอเราอัดคลิป
นั่นแหละ ใช่
อืม
ร้องไห้หลายคนถามว่ามันเป็นบทมันเป็นการแสดงตรงนี้โอลิฟรู้สึกยังไง
เออ
คือ โอลิฟ โอลิฟล่ะรู้สึกแบบรู้สึกแย่เองที่แบบว่าทำให้ทุกอย่างมันเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องก็คือแค่มาบอกกับตัวเองว่าเราก็จะหลังจากนี้เราก็ทำแล้วก็จะคิดมากขึ้น แล้วก็พูดก่อนคิดมากขึ้น แล้วก็ พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นค่ะ แค่นั้น
อืมเอาจริงๆมันคือการเตรียมกันไหม
ไม่เตรียมค่ะไม่เตรียมน้อง
แล้วทำไมเราต้องนึกอะลูก
เออทำไมต้องนึกอ่ะเออ
ไม่ไม่
ดูเหมือนเรา
อ่ะดูมาคิดนิดนึงเออ
ไม่ไม่ไม่ หนูด้วยความที่หนูไปดูแบบว่ารายการมา ก็คือคิดว่าการที่
อ๋อพวกรายการที่ commentator มา
อ๋
<laughs>
อ๋อแล้วเราก็คืออยากจะเป็น
อ
ใช่
เหมือนพี่ลูกเกดอย่างเงี้ยเหรอ หรอ
<laughs> ไม่คือคิดว่ามันอาจจะทำได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็
อืมอืม
เลยทำไปแบบนั้นมันก็แต่ว่าคนก็มองว่าเราไม่ได้มีศักยภาพใน
อืม
อ่า
ตรงนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าเออก็อาจจะจริงอย่างเขาว่าอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบเออถอนตัวดีกว่า
เพราะเราไปคอมเมนต์เขาแล้วคนน้องคนนั้นเขาร้องไห้แต่พอคนโดนมาคอมเมนต์เรากลับเราร้องไห้อีกเรารู้สึกยังไงบ้างก็รู้สึกว่า
อืม
เออก็แบบแต่คือตอนที่หลังจากนั้นคือคนแรกที่ขอโทษเลยก็คือยูมิจริงๆใช่ก็คือเป็นเพื่อนกันแต่ว่า
อืม เออ
ด้วยความที่เรามาในฐานะกรรมการแล้วยูมิมาแบบประกวดเราก็คิดไปอีกแง่หนึ่งว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่อะไรเลยก็กลัวคนจะมองว่าแบบเข้าข้างอะไรเราก็คิดไปเราคิดของเรา
อืมอืม อ่า อืม
แล้ว
เองอย่างเงี้
อืม
พอไปขอโทษยูมีแล้วเขาว่ายังไงบ้าง
ยค่ะ ยูมิก็เอ้ยไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบจะตั้งใจทำของเขาให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็คือสถานะความเป็นเพื่อนก็ยัง
และอีกหนึ่ง
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมใช่ค่ะเหมือนเดิม
อยู่ดีปกติ อืม
อีกอย่างหนึ่งกับการที่เราได้รับรางวัลเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา
เออ
นี่ก็ดราม่าก็
ใช่
นี่ก็ดราม่ามาเออ
มา
คือคนอ่ะไม่รู้คือหนูไปเล่นละครมาแล้วเรื่องนึงแต่ว่าช่องของช่องเก้าแต่ว่า
เออ อ่า
มันยังไม่ออนคนก็เลยมองว่าไปเล่นตอนไหนคนก็เลยเข้าใจไปอย่างนั้น
อืม อืม
มันคือเรื่องอะไร
ค่ะ สืบลับสลับเลิฟค่ะช่องเก้าใช่
อ๋อ
เพราะหลายคนถามว่าเพราะมันเป็นรางวัลคือเพื่อประโยชน์ต่อสังคมเลยถามว่า
ใช
และโอลิฟทำอะไรทำไมถึงอยู่ได้รางวัล
่
เออ
ก็ลิฟก็เข้าไปจิตอาสาของโกบอยแต่ว่าคือมันอาจจะไม่ได้แบบว่า
มีภาพออกมา
คือ ใช่มีภาพออกมาแต่ว่าหนูก็ไปตรงนั้นเรื่อยๆในเรือนจำไปช่วยเหลือไปเอาขนมไปแจกเอาขนมไปให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วปีใหม่หนูเอาขนมไปแจกบ้านเด็กกำพร้าอะไรเชียงใหม่เยอะมากแต่บางทีหนูก็ไม่ได้ลง
อืม อืม
แล้วเขารู้สึกไงพอคนไม่รู้ว่าเราทำเพื่อประโยชน์โดยที่เราไม่ได้ออกสื่อคนก็เลยตีความว่า
ใช่
มีคุณสมบัติอะไรทำไมถึงต้องได้
อ๋อ
เออ
คือความรู้สึกหนูก็แค่ตั้งใจทำในส่วนของหนูก็คือหนูก็ทำอยู่แล้วแต่คนอาจจะมองไม่เห็นแต่ไม่เป็นไรเรารู้ของตัวเราก็พอค่ะ
มันน้อยใจมั้ยเราทำความดีมาแต่ไม่มีคนเห็น
ใช่ คือตรงนั้นหนูไม่น้อยแต่ว่าหนูก็แบบเอ้ยจริงๆเราทำคือเราก็บอกกับเพื่อนคนรอบข้างเราอะไรก็รู้แต่ว่าคนอื่นเราไม่ได้ลงคนก็คงเลยไม่รู้ก็เลยอาจจะมองแบบนั้นหนูก็เลยแบบเออไม่เป็นไรหรอกเราก็ทำของเราต่อไปอยู่แล้วเราทำของเราอยู่แล้วอย่างเงี้ย
จริงๆ จริงๆพอเราโดนคอมเมนต์เรื่องเราได้รับรางวัลโดยที่คนยังไม่รู้สาเหตุอย่างเงี้ยเราอยากอธิบายอะไรเขาฟังไหมว่า
คือแต่ว่ามันก็มีอีกมุมหนึ่งที่บอกว่า เอ้ยเขาไปทำตลอดเพราะมันก็มีคนที่แบบที่เห็นเราไปแล้วเขาก็ถ่ายฝั่งของเขาไปบอกว่า
อ๋อมีคน
เอ้ยก็เห็นน้องไปทำอะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่ได้คิดอะไร
น้อยใจมะขยับอะไรก็โดนด่า
เออ
ขยับนี้ก็เอาอีกแล้วจะเอางานเข้า
ค่ะจะไม่หนูแค่อยากว่าเอ้ยช่วยมาอุดหนุนขนมหนูละกันนะค
อ๋
อ๋อเอา
ะ
อ
อ๋อวิจารณ์ได้แต่ว่าก็ดูแลกันด้วย
ค่ะ
เออ
จริงๆมันมีผลมากับการกระแสด้านลบทำให้ยอดขายเราดีขึ้นมามันมีผลมา
แล้ว คือ คือคนก็เข้ามาถามแล้วก็ก็มีผมว่าอันไหนบ้างเขาก็เหมือนเข้ามาเตือนถ้าเป็นผู้ใหญ่เขามาเขาก็แบบเข้ามาเตือนเราอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม
น้องเป็นอย่างนี้ไม่เป็นไรนะพลาดแล้วก็เอาใหม่แล้วก็ช่วยอุดหนุนขนมน้องด้วยใช่
เออ
อืม
ชินไหมกับการโดนคอมเมนต์ในแง่ลบ
ค่ะ ไม่ชิน
แต่เราก็โดนมาตั้งแต่ครั้งแรกที่เรารู้จักกับโอลิฟเลยนะ
ยังไม่ ยัง <laughs> น้องไม่ชินนะพี่มันยังไม่มีใครชินหรอกพี่โดนด่าหนูก็พยายามอยู่เฉยๆแล้วนะ
เออ
และล่าสุดอ่ะโดนมีเอาอะไรนะเอาคนอะไรเอาชื่อหนูไปใส่ในเว็บ
อ๋อเว็บโป
ในเว็บอ๋อ
เออ อะไร OnlyFans อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วตอนนี้หนูก็แบบรู้แล้วว่าใครแต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องอะไรหลายอย่างเขาก็แบบ
เออ
ยังนิ่ง
ไหนเล่าพี่ฟังมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
เออมันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมเรา
คือหนูเห็นใน TikTok ตอนแรกอ่ะหนูไม่ได้อะไรก็นึกว่าช่างเถอะพอเข้าไปอ่ะมันเป็นรูปหนูขายยืนขายขนมมันไม่ใช่ภาพแล้วพอมันก็มีคนส่งมาให้ดูว่าเฮ้ยโอลิฟเหรออะไรเงี้ยแล้วเขาก็เข้าไปดูคือหนูไม่รู้เลยหนูก็ทำขายขนมอะไรของหนูแล้วพอเขาส่งมาให้ดูแต่ว่าไม่ใช่เราแล้วหนูก็คือไม่ใช่หนูหนูก็เลยรีบรีบออกมาแล้วก็เดี๋ยวจะไปแจ้งความ
อืมอืม
อ๋อก็คือไปเอารูปเราไปนั่งแล้วบอกว่า
อ๋อ
ใช
โอลิฟทำ
่
อ่าอา
OnlyFans แล้วให้ห่ลอกคนคลิกเข้าไป
ใช่ ใช่ใช่แต่คือแบบคนก็บอกว่าพี่เนาะแบบเขาก็ส่งมาให้ดูว่าน้องแบบอะไรอย่างเงี้ยพี่แต่พี่เข้าไปแล้วไม่ทันเออบอกว่าพี่หนูไม่ทำหนูไม่หนูขายขนมก็แบบอันนี้แล้ว
อืม
แล้วเรารู้ได้
หนูไม่ใช่หนูแน่นอน
แล้วเมื่อกี้บอกเรารู้แล้วว่าใครเป็นคนทำ
คือรู้แบบใครเป็นคนทำในที่นี้คือหมายถึงว่า
แอคเคาท์
คนที่อยู่ในคลิปแล้วก็มาจาก
อืม
OnlyFans ชื่อของใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หมายถึงคนที่อยู่ในคลิปคือ
คนที่แล้วเขาคือเขาอะเบอร์หน้าผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีส้ม
อ๋
อ๋
ไง
อแต่รู้ว่าผู้ชายคือใคร
อ
ใช่ค่ะรู้แล้วว่าใครอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่เบอร์หน้าว่าคนนี้คือโอลิฟ
เบอร์หน้าใช่แล้วเขาก็เขียนว่าเป็นชื่อผู้ชายแบบ X แบบโอลิฟโตเกียวในกรอบแบบว่างจากขายขนมอะไรอย่างเงี้ยหนูว่างตอน
อ๋
อ๋อ
ไหนหนูออกบูธทุก
อ
ว่าจะขายขนมก็มาทำ
วันเลย
OnlyFans
อะไรอย่างนั้นใช่ใช่ค่ะ
เออตกใจไหมพอเห็นเข้าไปดูแล้วยิ่งใหญ่เกรียงไกร
ตกใจ แต่ว่าครั้งแรกที่หนูเห็นที่มีคนส่งมาให้ดูอะน้องไม่ ก็ไม่ได้อะไรอ่ะก็ใช่ใช่
ไม่ได้ใส่ใจไม่คิดว่าจะเรื่องใหญ่
แล้วพอในมันก็มีคนส่งมาให้ดูเยอะๆว่าเฮ้ยมันเริ่มดังแล้วนะคือ search อะไรอย่างเงี้ยมันก็ขึ้นใช่
เออเริ่มขึ้นแล้ว
อืมพอคนเอามาให้ดูแล้ว
น้องก็เลย รีบเข้าไปดูเองเลยตอนเนี้ย
เราเข้าไปดูแล้วเรายังไงบ้างว้าวมา
เขาบอกว่า เขาคงว่างเลยแต่ว่าไม่แต่นั้นมันก็คงเป็นงานของเขาอ่ะพี่แต่ว่าน้องคิดว่ามันน้องว่าเขาทำไม่ถูกมันเหมือนแบบ
เออ อืมอืม
คือหนูก็โดนว่าอยู่แล้วแล้วก็แบบ
แอบอ้าง
เออ
ว่าหนูก็ขายของของหนูดีพี่กว่าจะขายขนมได้แต่คือเขาเอาชื่อเราไปแบบนั้นอย่างเงี้ยค่ะน้องว่า
โอลิฟรู้สึกไงว่าเราโดนด่าทุกๆเดือนเลยนะตั้งแต่มกรายันเนี่ยแค่ 3 เดือนแรก
เออ
ว้า
ไตรมาสแรก อ่ะหรือไม่จริงใช่ไหมแค่ไตรมาสแรกเราก็ไปกันหมดแล้ว
จริง
เออมันน้อยมันบางคน
น้องก็ พี่น้องก็นอนตลอดแต่ว่าตอนหลังอ่ะ พอหนูอ่ะมา ขายขนมแบบมีงานมีอะไรอย่างอื่นทำไรส่งไรอะไรอย่างเงี้ยน้องก็ไม่ค่อยได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์ละค่ะ
จริงๆอยากให้คนลืมภาพเดิมๆไหมหรือว่ายังไง
คือลืมภาพเดิมๆไหมคืออยากให้มองอีกมุมนึงมากกว่าว่าหนูอ่ะก็แค่ตั้งใจที่จะขายขนมของหนูให้ได้ครั้งแรกที่หนูโดนว่าทำไมต้องทำขนาดนี้เขาก็แบบคิดไปอย่างอื่นว่าต้องใส่ขนาดนั้นแบบเขาก็คิดว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่
โอ้ขายเซ็กซี่
อืม
เขาไม่ได้คิดว่าเราขายที่เขาคิดว่าเราแบบขายอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงๆจุดประสงค์ก็คือเราจะขายขนมอย่างเดียว
ใช่ก็คือแค่แบบว่าอยากให้คนมาช่วยหนุนขนมเฉยๆค่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วบอก account
เออ <chuckles>
OnlyFans เอาหน้าฉันไปแต่ว่าไม่ใช่เนอะไม่ใช่สัดส่วนฉัน
คือ หนูฟ้องแน่นอนเพราะ
เออ
เออ
ว่ามันแรงด้วยเพราะว่าถ้าคิดดิอุ้ยขอโทษค่ะถ้าแบบเป็นคนที่เรารักเป็นคนในครอบครัวเรามาเห็นอย่างเงี้ยแล้วทางที่บ้านหนูเห็นก็แบบว่าเฮ้ยมันอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบหนูก็จะแบบ
แน่เอาเรื่องแน่นอน
ทำเต็มที่ใช่
แล้วอ่ะสุดท้ายมันมีเดี๋ยวงานที่เราไปเป็นโค้ชเนี่ยมันเขาจะมีการประกวดรอบ
เอาเรื่องนั้น
final จะมีการไปร่วมงานหรือเปล่าหรือยังไง
คงไม่ได้ไปแล้วค่ะไม่ได้ไปแล้วเพราะว่า
อันนี้ไม่ได้ไปเพราะว่าเราถอนตัวหรือว่าเรา
เราถอนตัวแล้วด้วยก็คือเหมือนเราไม่ไปยุ่งในส่วนนี้เลยดีกว่า
คือจะไม่ไปแสดงความยินดีอะไรกับเพื่อนก็ไม่ไปหรือยังไง
<laughs> ก็เดี๋ยวรอหลังจากจบงานก็
อ๋อรอรู้ว่าเพื่อนได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยไปแสดง
อ่า
ไม่ใช่ <laughs> ก็คือเราก็ต้องรอดู
ความยินดี
คือจริงๆก็มีเพื่อนหลายคนนะที่ประกวดเป็นรุ่นพี่หลายคนที่ไปประกวดเวทีมิสเซ็กซี่ไทยแลนด์แต่ว่าจริงๆอ่ะความจริงนะหนูคอมเมนต์หลายคนอยู่นะแต่ว่ามันไม่มี
อ่า เออ เออ
คลิปออกไปแต่เจนเป็นคนนั้นค่ะ
อ่าโอเค
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ <chuckles>